กราบสวัสดีค่ะ เจ้ากรุงเทพจันทบุรีทุกคน กะบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อยากสิมาบอกว่าฮักองค์กรก็ซอยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟเนาะอีหยังบ่ได้ใส่ก็ปิดซอยกันปิดเด้อจ้า โบนัสของเฮา อีหยังบ่ได้ใส่เฮาก็ปิดอยู่นี่ปิดอีหลีอีหยังบ่ได้ใส่เฮาก็ปิด เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ล้างจานค่ะ
ล้างเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปิดด้วยนะคะ อันไฟนี่เฮาบ่ได้ใส่แล้วตอนนี้เฮาก็บ่ได้ใส่แล้วเฮาก็ปิดไฟเอาปิด บ่ปิดอีหลีบ่ได้ปิดเล่นๆ เตาแก๊สปิดแล้วบ่เตาแก๊สนั่น ซอยกันปิดน้ำเด้อจ้าเอาปิด
จ้าสวัสดีจ้าพี่จ้า จ้าจ้า
ปิดไฟกันไหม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 จะปิดก็รีบปิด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 แล้วก็สบายเราจะได้โบนัสมากมายแล้วเราก็พากันไปกินตับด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 ับเปิดบ้างดับบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้ช่วยกันไว้ช่วยกันประหยัด โบนัสจะเอาไหมเอาโบนัสจะเอาไหมเอาถ้าน้องอยากได้ก็ต้องช่วยกันดับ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 ช่วยกันประหยัดนะคะ